จะเรื่องงานเรื่องเล่นก็ดูได้เพลินเต็มตาด้วย Galaxy Z Fold สาม คุณสามารถเลือกปรับสัดส่วนการแสดงผลของแอปได้เต็มหน้าจอ หรือปรับเป็นสัดส่วนที่ต้องการ ไม่ว่าจะดูรูป วิดีโอ เล่นแอปไหนก็ได้ประสบการณ์ที่สุดไม่เหมือนใคร เข้าไปที่เมนูการตั้งค่า เลือกคุณสมบัติขั้นสูง เลือก Labs เลือกปรับสัดส่วนของแอปเอง กดที่แอปที่ต้องการ แล้วเลือกเต็มหน้าจอ แค่นี้คุณก็พร้อมจะสนุกไปกับการใช้งานบนหน้าจอใหญ่ได้อย่างเต็มที่ หรือลองเลือกสัดส่วนที่คุณชื่นชอบในแอปอื่นๆ แล้วคุณจะติดใจ